เสิร์ฟข่าวยามบ่ายของหงส์แดง by ป๋องเดอะลิเวอร์ ลีโอชูหงส์ยุคนี้แกร่งสุดเท่าที่เคยเจอ มาเน่เผยคล็อปยอมเปลี่ยนแปลงแผนซ้อมช่วงรอมฎอนเพื่อแข้งมุสลิม เตียโก้ชี้หงส์เล่นสไตล์ของตัวเองเลยกำลาบเยลโล่ซับมารีนได้สำเร็จ สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ กลับมาพบกับเราอีกครั้งกับ channel ป๋องเดอะลิเวอร์ที่จะนำข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสริมให้กับชาวเดอะค็อปทุกคนถึงที่ ถ้าไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหวในแวดวงของหงส์แดง กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ติดตามข่าวสารกันได้เลยนะครับ ลีโอชูหงส์ยุคนี้แกร่งสุดเท่าที่เคยเจอ ริโอ เฟอร์ดินานด์ ตำนานเซนเตอร์แบ็กของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวยกย่อง หงส์แดงลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันของเจอร์เก้นคล็อปว่าเป็นทัพหงส์แดงที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ตนเคยเจอมา หลังจากที่พวกเขายังมีโอกาสดีในการคว้าแชมป์ได้ครบทั้งสี่รายการของซีซั่นนี้ The Red Machine เพิ่งเปิดรังแอนฟิลด์เอาชนะบียาร์เรอัลไปได้ สองประตูต่อศูนย์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรก เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานั้น พวกเขาทำผลงานโดยรวมได้อย่างยอดเยี่ยมเอามากๆ จนทำให้เริ่มมีคนเชื่อมั่นมากขึ้นเรื่อยๆ ว่าทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปจะสร้างประวัติศาสตร์เป็นทีมแรกจากลีกสูงสุดของอังกฤษที่คว้าแชมป์รายการใหญ่ภายในซีซั่นเดียวได้ครบทั้งสี่รายการ เฟอร์ดินานด์ซึ่งทำหน้าที่เป็นกูรูให้ บี ที Sport สื่อกีฬาชื่อดังของเมืองผู้ดี ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า ผมจะบอกคุณแบบนี้เลยนะ นี่คือทีมลิเวอร์พูลที่ดีที่สุดที่ผมเคยเห็นมาเลยจริงๆ พวกเขาเล่นได้อย่างสม่ำเสมอ และเดินหน้ากดดันใส่คู่ต่อสู้แบบไร้ความปราณี ทั้งยามที่มีบอลและไม่มีบอลอยู่กับพวกเขา มันคือวิธีการเล่นที่พวกเขาใส่ความกดดันไปที่คู่แข่ง และทีมนี้ก็มีพลังงานได้อย่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ ความพยายามการไม่ย่อท้อ การอดทนรอ มันทำให้ผมประหลาดใจจริงๆ ถ้าคุณบอกว่าพวกเขาหวังที่จะคว้าแชมป์ให้ได้ครบทั้งสี่รายการนั่นน่ะเหรอ ผมมองว่ามีโอกาสสูงเลยทีเดียว เมื่อทีมชุดนี้ตั้งเป้าหมายให้กับตัวเอง หากพวกเขาบรรลุเป้าหมาย พวกเขาจะเป็นสุดยอดของสุดยอดทีมแล้วล่ะ พวกเขาจะอยู่เหนือทีมไหนก็ตามที่เล่นในประเทศนี้ แต่เอาจริงๆนะ ไม่ว่าพวกเขาจะทำมันได้สำเร็จหรือไม่ก็ตาม ตอนนี้พวกเขาก็ยกระดับทีมไปอยู่เหนือกว่าทุกๆทีมในลีกตอนนี้แล้ว พวกเขาแค่ต้องการถ้วยรางวัลเพื่อที่จะมายืนยันในสิ่ง นั้นก็แค่นั้นจริงๆ เฟอร์ดินานด์กล่าวปิดท้าย มาเน่เผยคล็อปยอมเปลี่ยนแปลงแผนซ้อมช่วงรอมฎอนเพื่อแข้งมุสลิม ซาดิโอ มาเน่ปีกตัวเก่งของหงส์แดงลิเวอร์พูลยอดทีมจากศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เปิดเผยว่าเจอร์เก้นคล็อปเทรนเนอร์ชาวเยอรมัน ยอมปรับตารางการซ้อมของทีมเพื่อเป็นประโยชน์ต่อนักเตะที่นับถือศาสนาอิสลาม ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงถือศีลอดหรือช่วงรอมฎอน ในเดือนที่เก้าของปฏิทินอิสลามนั้น ชาวมุสลิมจะต้องถือศีลอดอย่างเคร่งครัดจนกว่าพระอาทิตย์จะตกดิน ซึ่งในทัพหงส์แดงมีนักเตะหลายคนที่เป็นชาวมุสลิม อย่างเช่น ซาดิโอ มาเน่ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ อิบราฮิมา โกนาเต้ และนาบีกีตา แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังคงทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในปัจจุบัน มาเน่เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า มันถือเป็นช่วงที่ยาก การลงเล่นและการซ้อม รวมถึงการทำรอมฎอนไปด้วย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงรอมฎอนนั้น เราพยายามที่จะพูดคุยกับจอร์แดนเฮนเดอร์สัน เพื่อขอให้เขาไปช่วยพูดกับเจอร์เก้นคล็อปว่าเราจะสามารถปรับตารางการซ้อมในช่วงเช้าแทนได้หรือไม่ ถ้าได้ซ้อมในตอนเช้ามันจะเป็นงานง่ายสำหรับพวกเรา เพราะถ้าทำอย่างนั้นเราจะมีเวลาพักและได้กลับไปที่บ้าน แต่ถ้าต้องซ้อมในช่วงตอนบ่ายหรือบ่ายสองบ่ายสามมันก็จะเป็นงานหนักสุดๆ ซึ่งสุดท้ายแล้วโค้ชก็ตอบตกลง และผมก็คิดว่านั่นจะช่วยทำให้เราทำงานกันได้ง่ายขึ้น เรากำลังพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แน่นอนการอดอาหารในช่วงนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ก็เป็นเหมือนกับทุกๆทีพอถึงวันแข่งขัน แล้วแล้วก็ทุกอย่างก็จะแตกต่างกันออกไป จริงอยู่ว่าที่ตอนนี้อยู่ในช่วงรอมฎอน มันทำให้เราเจอกับงานที่ยาก แต่ผมคิดว่าลิเวอร์พูลพยายามทำให้เราใช้ชีวิตกันได้ง่ายขึ้น เตียโก้ชี้หงเล่นสไตล์ของตัวเอง เลยกำราบเยลโล่ซับมารีนได้สำเร็จ เตียโก้ อัลคันทาร่าจอมทัพชาวสเปนของหงแดงลิเวอร์พูลกล่าวว่าปัจจัยหลักก็คือลิเวอร์พูลพยายามเล่นในสไตล์ของตัวเองที่ทำให้หงแดงสามารถเอาชนะบียาร์เรอัลไปได้ สองประตูต่อศูนย์ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่สนามแอนฟิลด์เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลกุมความได้เปรียบในเกมรอบรองชนะเลิศนัดแรกหลังจากที่เอาชนะบียาร์เรอัลไปได้ สองประตูต่อศูนย์ โดยนัดที่สองจะไปเตะกันที่สัปดาห์หน้าที่ประเทศสเปน เราต้องตระหนักว่าเรากำลังเล่นในรอบรองชนะเลิศของแชมเปี้ยนลีกกับทีมที่เล่นด้วยยากอย่างบียาร์เรอัล เตียโก้กล่าวหลังจบเกม เราต้องอดทน แต่ในท้ายที่สุด การที่เป็นตัวของตัวเราเอง นั่นคือหัวใจสำคัญ ผมสนุกสนานกับฟอร์มของทีม เรื่องนี้สำหรับผมถือเป็นเรื่องที่ดีที่สุด เพราะว่าเรารักษาระดับให้สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ และเราถ่ายทอดมันออกมาได้ในวันนี้ มันไม่ได้เกี่ยวกับแค่ความอดทน เราพยายามหาช่องว่างที่มี เราพยายามในครึ่งแรก เราสร้างสรรค์โอกาสได้มากมาย และสร้างโอกาสได้เยอะมาก และในครึ่งหลังเราก็ทำมันสำเร็จ เตียโก้ยังทิ้งท้ายถึงเลกที่สองว่ามันจะเป็นเกมที่ยากในการไปเยือนที่เอสตาดิโอเดลาเซรามิกา ผมรู้จักสนามแห่งนี้ เพราะผมเคยเล่นสมัยที่ยังค้าแข่งอยู่กับบาร์เซโลนา แต่เรายังไม่ต้องคิดถึงเรื่องนั้นหรอกนะ เพราะเราต้องคิดถึงเกมของเราในสุดสัปดาห์นี้ ที่จะพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกที่รอเราอยู่ ซึ่งนั่นก็คือทั้งหมดสำหรับเรา ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารของหงส์แดงทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทาง และเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง สวัสดีครับ